ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ผาจงอางนะครับ ด้านล่างก็คือผาจงอาง ตอนนี้เราเดินไต่บันไดขึ้นมา ซึ่ง ค่อนข้างที่จะชันนะแต่ว่ามี บันไดเหล็กอยู่ พระอาจารย์ทำบันไดเหล็กไว้แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เราจะเห็นสภาพของสะพานที่เป็นเหล็กนะฮะด้านล่างจะเป็นหุบเหวนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่สวยงาม แล้วก็สภาพด้านหลังนะ เราจะเห็นฝั่งด้านนู้นนะฮะเราจะสามารถมองเห็นเขารูปเควสตาเขาเควสตาหรือว่าเขารูปมิโต้เนาะ เรียงกันเป็นตับเลยฝั่งนั้นนี้เนาะหลายลูกนะเราตรงนี้เราก็จะอยู่ตรง ส่วนหนึ่งของด้าน ผาชันของเขาเควสตาหรือว่าด้าน escarpment นะที่เราเดินตามไต่ผามานะตะกี้ตรงนี้ สภาพแวดล้อมค่อนข้างที่จะสวยงามเนาะฝั่งด้านนู้นเราก็จะเห็นโซน ภูเขา ที่เป็นหินปูนบ้างหรือว่าหินพวกหินแกรนิตหินอ่อนบ้างฝั่งด้านนู้นนะที่ แถวปากช่องเนาะพื้นที่ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นปากช่อง ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ราบนะครับ ซึ่งเกิดจากการกัดเซาะของทางน้ำนะฮะ เรามาบริเวณตรงนี้เราสามารถที่จะศึกษาเรื่องของหินกรวด แล้วก็หินทรายในหมวดหินพระวิหารตรงนี้ที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น สภาพแวดล้อมที่น่าจะเป็นทองน้ำ โบราณนะครับของหมวดหินพระวิหารเมื่อ 140 ล้านปีก่อนนะครับ ทำไมถึงรู้ว่าเป็นทองน้ำเพราะเราเจอเม็ดกรวดนะครับเม็ดกรวด แล้วก็ทรายขนาดหยาบ จำนวนมากนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ แต่ว่า หินพระวิหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นหินทรายนะหินทราย สีออกขาวเทานะแต่ว่าที่เราเห็นน้ำตาลเนี่ยอาจจะเกิดการทำปฏิกิริยากับอากาศนะครับก็จะเกิด สีคล้ายๆกับสนิมเหล็กเพราะว่ามีเหล็กเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับ แล้วก็รูปทรงที่เราเห็นอีกอันหนึ่งก็คือรูปทรงที่เรา หินก้อนนี้มันถูก น้ำลมกระแสน้ำกระแสลมหรือแม้กระทั่งน้ำฝนอย่างเงี้ยกัด กร่อนมันนะครับทำให้เป็นรูปทรงนะก็เรียกว่าการผุพังอยู่กับที่ รวมไปถึงการผุพังโดย การพัดพานะครับไม่ว่าจะเป็นกระแสน้ำหรือว่ากระแสลมจะทำให้เกิดเป็นรูปทรงต่างๆแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็ ถือว่า ธรรมชาติสวยงามมากนะครับ เป็น จุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของ แหล่งห้องเรียนธรรมชาติภูผาสูงนะถ้าเราเดินตามเส้นทางตะกี้เราเดินมาประมาณ 800-900 เมตรนะฮะก็จากจุดเริ่มต้นนะครับ มาถึงจุดนี้ ก็เป็นจุดที่ แนะนำให้มานะฮะสวยงามนะครับขอบคุณครับ